สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เรามีชุดลูกบล็อกไอ้100กว่าบาทมาให้ดูกันนะครับ นี่ อันนี้ผมซื้อไปให้เวลาแบบไอ้พวกที่ขับรถด้วยกันมันมายืมนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันหายของแพง ก็อันนี้จะเป็นชุด100กว่าบาทนะครับสำหรับยืม <laughs> ก็ถ้าซื้อมาซ่อมจักรยานเล็กๆน้อยๆมันก็ได้อยู่นะครับ นี่มันก็100กว่าบาทเองอะ แต่ช่วงนี้ผมไม่ให้ใครมาบ้านนะแบบมันวุ่นวายก็เลยไม่ได้ยืมเนี่ยสภาพมันก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่าเขายืมเขาไม่รู้จักของดีของแพงของถูกหรอกครับเขา ยังไงอะใช้ไม่ค่อยถนอมกันนะไม่ได้ซื้ออะเนาะไม่ได้ซื้อก็เลยไม่ถนอม นะครับ ชุดนี้นะครับก็จะมีแบบ หัวเดือยโผล่มาให้นะครับ จะเห็นได้ว่าสนิมมาแล้วนะครับ ตามราคาครับ <laughs> ราคาเท่านี้ เนื้อเหล็กคุณภาพก็ไม่ได้ดีนะครับ แต่ว่า มันก็พอขายได้นะครับ แต่ว่าเนี่ย ดูงานเดงานสี งานแบบงานโลหะเขาอะ ดูดิ ผมจะให้ดูกับ เนื้องานของที่มันดีจริงๆนะครับ อ่ะ ดูสีดิ ดูสีโลหะ ดูกันเลยครับ เทียบกันเลย งานแม่งคนละเกรดอะ แต่ราคามันก็คนละเรื่องนะครับ ความคมความแข็งความแม่นของบล็อกคนละเรื่องเลยครับ ใครแบบ จะซ่อมรถนะครับ แนะนำให้ซื้อของดีเลยครับ ถ้าเป็นตัวเองใช้เองนะ ซื้อของดีนะ แต่นี้เรามาดูของถูกก่อนนะเผื่อแบบ งบน้อยหรือจะซื้อไว้ให้คนอื่นยืมเหมือนผมนะครับ ก็จะมีเนี่ย นะครับ หัว ตามนี้เลยดูครับ คุ้มไหม บางคนยังไม่เคยเห็นเขาถ่ายรีวิวให้ดูนะ เห็นแต่รูปในช้อปปิ้งออนไลน์นะ ผมก็มาถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เขาบอกว่ามี46ชิ้นนะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีลูกบล็อกนะครับ ตั้งแต่เบอร์4มิลนะครับ จนถึง14มิลก็ถือว่าครอบคลุมนะ ส่วนใหญ่รถเล็กก็ใช้ประมาณ14นะครับ มุมบล็อกก็ประมาณนี้ ใครเคยใช้ของแพงก็จะรู้นะครับ งานมันก็ตามราคานะ มีข้ออ่อนให้นี่ข้ออ่อน ก็ถือว่า smooth นะ ข้ออ่อนก็ smooth นะครับ นี้ ข้อสั้น นะข้อต่อสั้น แล้วก็มีด้ามไขควงแบบ1/4ให้นะ เป็นแบบระบบล็อกลูกปืน นะ แล้วก็มี T-bar ให้นะครับเผื่อเราจะต่อเป็นตัวธงตัว T อันนี้ฝืดนิดหน่อย นะ เช่นอย่างนี้เราเอาอย่างนี้มา เราก็ต่อ นี่นะครับ โอเคปะ เป็นตัว T ตัว T เบอร์14อย่างนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ เราก็จะได้ตัว T นะ แล้วก็อันนี้เป็นข้ออ่อน เอาไว้เลี้ยวได้ โอ้แต่สปริงแข็งละ สปริงแข็งเลี้ยวยากเหมือนกันนะ เป็นข้ออ่อน นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้มีด้ามฟรีด้ามฟรี ด้ามฟรีหัวก็ หลวมครับหลวมหลวมใช้ได้เลย นะครับเสียงฟรี นะครับเสียงฟรีประมาณนี้ เดี๋ยวผมใส่ลูกบล็อกให้ดูดีกว่ามันจะได้แบบหมุนง่ายหน่อย ปึ๊บนี้ นะ หัวก็เนี่ยโยกประมาณนี้ นะ หัวโยกประมาณนี้ นะครับเวลาปลดเราต้องกดตรงนี้นะถึงจะออกได้เห็นไหมมันจะมีเดือยโผล่ออกมานะ ถ้าดึงออกเฉยๆมันไม่ออกนะครับ ให้ดู ดึงออกนี้เอาเสือกออกอีก โอ้ คุณภาพตามราคาจริง นะครับ ปกติเราต้องกดนะครับกดเพื่อให้เดือยมันขึ้นมาเราถึงจะปลดได้นะแต่นี้ ออกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกัน ดึงไม่ออก นะ สงสัยเมื่อกี้มือผมไปโดนในข้างหลังมัน ต้องกดมันถึงจะหลุดออกนะ100 กว่าบาทครับ100 กว่าบาทเอง นะ แต่เสียงเฟืองก็แบบเนี้ยประมาณเนี้ย นะครับ ก็จริงๆมองว่า100 กว่าบาทได้แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มนะ แต่ถ้าเอาจะเอามาซ่อมรถจริงๆผมว่าแม่งไม่ work นะ รถเราแบบรถคันตั้งเท่าไหร่นะครับ จะซื้ออย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแต่ถ้าเอาไว้ให้คนยืมผมว่าโอเคอยู่แต่ถ้าใครงบประมาณน้อยก็ดีกว่าไม่มีครับอย่างน้อย ขันก็แก๊กๆน้อยๆเราก็มีขันนะครับ แต่ถ้าเป็นรถผมเนี่ยผมไม่ใช้เด็ดขาดเลย นะ <laughs> ก็ไปลองดูกันครับนี่ชุดนี้100 กว่าบาท นะหาซื้อได้ในช้อปปิ้งออนไลน์ นะ ไม่ต้องแนบลิงก์หรอกมั้งผมว่า search ก็เจอแล้วเขียนว่าลูกบล็อกนะครับก็ไปดูหน้าตากล่องแบบนี้เลยนะ ก็ถามว่าครบไหมก็ครบนะมีหัวเดือยให้นะหัวโผล่เดือยโผล่ให้มีลูกบล็อก4 ถึง 14นะครับมีด้ามฟรีให้มี T-bar ให้มีข้ออ่อนให้นะครับ ข้องอข้ออ่อนไขควง1/4อย่างเงี้ยให้ครบนะครับ100 กว่าบาทนะครับก็ ไปลองดูกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงสั้นๆนะครับไม่รู้จะ ถ่ายอะไรให้ดูอีกนะ มัน no name นะ มันเป็นของ no name จีนแดงชัดๆเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ